สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีและก็มีไม้ประดับด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะมาดูบอนสีกันนะครับผมเนาะเรามาดู ตระกูลซิโกเนียม อย่างเช่นออมเงินแคะนะครับผมท่านไม้ตัวนี้เป็นไม้ค่อนข้างที่จะหายาก และก็โตช้าพอสมควรนะครับผมท่านแต่ก่อนนี้ราคาแพงมากๆเลยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะไปตั้งประดับตามมุมห้องหรือว่าโต๊ะรับแขกได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ทรงเตี้ยๆนะครับไปเปลี่ยนกระถางเซรามิกนี้ยิ่งสวยเลยนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนหลายต้นมากๆนะครับผมประมาณ100กว่าต้นเลยนะครับผมอันนี้ผมจะหมุนให้ดูฟอร์มมันก่อนนะครับ เป็นเหมือนช่อดอกไม้เลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนประมาณ100กว่าต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าต้นเขาอาจจะเป็นทรงนี้นะครับผมทรงไม่ใหญ่มากนักเป็นต้นถี่ๆกันอัดแน่นไปด้วยลำต้นและใบของเขานะครับผมเล็กๆนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ประมาณ100กว่าต้น จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปตั้งประดับหรือว่าไปตั้งตรงมุมต่างๆนะครับเป็นไม้คอมแพคนะครับผมทุกท่านเพราะว่ามันจะบ่ค่อยใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่บอนสีกันนะครับ มาต่อกันที่บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับผมสำหรับบอนสีมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ กัดสีสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นไม้ป้ายด่างค่อนข้างที่จะมีหลากหลายสีแต่ก่อนนี้แพงมากๆเลยนะครับมีอยู่3ต้นแต่ว่าต้นที่3นั้นเป็นบอนชนิดอื่นนะครับผมแต่ว่าเป็นไม้ด่างเช่นเดียวกันเหมือนบอนลักเอยนะครับผมมณีล้อมเพชรมีอยู่2ต้นไม้ด่าง รวมเป็น3นะครับอันนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับ มาต่อกันที่บอนสีปู่ชิวสำหรับบอนสีโบราณตัวนี้นะครับผมเป็นบอนที่ สีแดงดำค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมยอดใหม่เพิ่งกำลังแทงขึ้นมาแล้วนะครับผมทุกท่านกระถางนี้มีอยู่2ต้นใหญ่เป็นบอนที่มีหัวนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ใบแข็งไม้ใบเรียวยาวนะครับ แล้วมาต่อกันที่บอนสีแตงโมนะครับอันนี้จะเป็นใบทรงมนกลมนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่2ต้นใหญ่จะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับผมอันนี้ใบประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ฟอร์มที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมท่านกอนี้นะครับจะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับเป็นฟอร์มที่ มีชุดหัวแล้วก็จะมีหลายต้นนะครับผม นี่ใบกำลังกัดสีสวยเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ มาดูจำนวนต้นของเพื่อนนะครับนี่มีหน่อแทงขึ้นข้างๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ มาต่อกันที่บอนสีตระกูลไก่ตัวนี้นะครับผมบอนสีตระกูลไก่ตัวนี้คือไก่ฮาวายหรือว่าไก่ฝรั่งนะครับสำหรับกระถางนี่เป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าเป็นบอนมีชุดหัวกระถางนี้มีอยู่หลายต้นเลยนะครับบอนสีไก่ฮาวายตัวนี้นะครับผมมีประมาณเกือบ10ต้นเลยนะครับผมประมาณ 8-9 ต้นนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่550เท่านั้นเองนะครับผมใครที่สะสมตระกูลไก่อยู่กับบุคคลพลาดนะครับสำหรับกระถางนี้ มาต่อกันที่บอนสีปีกกินนารีอันนี้เป็นไส้แม่พันธุ์คนที่ชอบบอนสีฟอร์มไม่สูงมากนะครับผมทุกท่านตัวนี้เป็นใบค่อนข้างที่จะสวยใบหนาใบเข้มใบมันวาวนะครับสำหรับบอนสีปีกกินรีกระถางนี้มีอยู่ 6-7 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับ ความสูงประมาณ 25-30 เซนนะครับอันนี้เป็นไม้ที่มีชุดหัวด้วยนะครับผม นี่ครับแต่ละต้นของเพิ่นนั้นเป็นต้นแม่พันธุ์เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมสำหรับ ลำต้นของเพิ่นนะครับ แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับสำหรับต้นนี้ใครที่ชอบบอนสีปีกกินรีมีอยู่2กระถางนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากชอบ ใบที่ใบเรียวยาวใบผิวนะครับกระถางนี้ก็ยังอยู่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับได้ 6-7 ต้นเช่นเดียวกัน กระถางนี้จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับอันนี้ใครชอบกระถางไหนก็ ลองทักมานะครับผม สำหรับใครที่ชอบไม้ ใบหอกใบยาวนะครับผมทุกท่านมีกระถางนี้มานำเสนอนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นบอนสี ลูกไม้ใบหอกนะครับผมทุกท่านเป็นใบค่อนข้างที่จะกัดสีสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่ 4-5 ต้นนะครับจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ผิวชอบไม้ใบเรียวยาวนะครับอันนี้เป็นทรงสวยมากๆเลยนะครับสำหรับใบเพิ่น มาชมบอนสีไก่ทองกันบ้างนะครับผมสำหรับบอนสีไก่ทองตัวนี้คนละตัวกับบอนสีไก่ทองประเสริฐนะครับสำหรับบอนสีไก่ทองตัวนี้ขายต้นแม่ไปแล้วยังเหลือต้นลูกเพราะว่าเพิ่นจะมีเอกลักษณ์ตรงที่กัดสีเวลาเต็มฟอร์มแล้วนะครับใบเพิ่นจะสวยชัดเจนมากๆเลยนะครับผมกระดูกใบเพิ่นจะเป็นสีขาวนะครับเส้นใบล่างแห่เป็นสีขาวเมื่อตัดกับสีแดงแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ให้ไปเลี้ยงตัวเองจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับมีอยู่3ต้นนะครับ เป็นบอนที่มีชุดหัวขนาดกลางนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ใครที่อยากไปเลี้ยงต่อ ที่ราคาบ่แพงมากนักก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับใครที่ชอบไม้พื้นใบสีแดงราชินีแห่งไม้ใบนั่นก็คือบอนสีฮองเฮานะครับสำหรับบอนสีฮองเฮากระถางนี้เป็นใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมเป็นชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่แน่นอนนะครับดูที่ใบของเพิ่นใบมันวาวสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่ 6-7 ต้นใหญ่นะครับจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ท่านใดที่ช่วยเอฟนะครับผม ท่านใดที่สนับสนุนและก็มากดไลค์ให้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ